สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Among Us นะครับ มา นี่ผมชื่อ Auto Killer เก้านะครับ โอเคครับผมเข้าแล้วครับ รอเขากดเริ่มนะครับทุกคน มา ผมไม่รู้จะได้เป็น Imposter ไหมนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้เป็นนะครับ เพราะตอนแรกผมมักจะไม่ได้เป็นนะครับ นี่ครับผมไม่ได้เป็นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทำ quest นะครับ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีเสียงรบกวนไปนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษนะครับ ผมว่าจังหวะนี้ผมโดนฆ่าแน่ ผมแก้ออกซิเจนก่อนนะครับ สี่ โอเคครับ โอเคครับ ผมก็จะไปเป็นตากล้องให้นะครับ อุ้ย เจอศพ อ้าว เขาออกจากเกมหมดเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเขากดเริ่มแล้วครับ ฆาตกรคนเดียวนะครับรอบนี้ ผมไม่ได้เป็นอีกแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ไป ผมจะไปเป็น cameraman เอาเข้ามาแล้ว แล้วก็อยู่ทั้งสองคน อุ้ย ผมเดี๋ยวผมไปทำ quest นะครับ เอาเอาเขาออกหมดเลยใช่ไหมผมก็ออกนะครับ โอเค เข้าแล้วครับ โอเคเขากดเริ่มแล้ว อ้าว ค้าง ผมได้เป็น impostor มา เขาจะออกหมดเลยอะครับ
Cho đôi này của ní. Của ní cho đôi này ní.
ผมว่าเขาน่าจะออกหมดเลย โอเคปิดไฟแล้ว
ง่วงยังลูก
เอ้า ถ้าคนเดียวชนะเลย
นี่แม่ไม่เลย
ถ้าคนเดียวชนะเลยครับ เพราะเขาออกไปหลายคนมาก
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปนี่ไปนี่
ฮะ
นี่ครับ
ครับ
โอ้ยนี่
อีกคน เดี๋ยวตีเลจ้า
เลเวล
จ้า
Impostor อีกแล้ว ผมได้เป็น impostor อีกแล้วครับ คุณผู้ชม
เร็วกับอินดี้อินดี้
ทำ
นี่ติดลูกนี่นี่ ไปในพายางมะ
เดี๋ยว
จ้านี่เป็นผู้ไปเยี่ยมกันเฮ้ยเดี๋ยวนี้
ผมฆ่าแล้ว
เอ้ย มาในพาหลังที่มาต้องล็อกมามาล็อกมา มาในพาหลังที่มาในไว้กับขึ้น จ้าไปรถนะจ๊ะ มาไปหลังที่ เอาไว้กับกันคุณมาที่อินดี้อินดี้อินดี้ ไปเอาไม้มาที่ดิไป
เดี๋ยว Yellow
หลังที่ก่อนไปรู้ไหมหลังที่ก่อนไปรู้ เดี๋ยวลูกดีเนี่ยโควิด
ผมเป็น impostor สองต่อ
นี่เรียกโควิดมาเรียกไปล้างล้าง
ผมจะ skip Impostor สองตาติดเฉยเลย ผมเคยเป็นเยอะสุดสามตาติดนะครับ แต่ Among Us in Real Life ผมเป็นเยอะสุดแปดตาติดครับ ต้องเล่นที่โรงเรียน ผม skip ดีกว่า
ไปแล้วหลังที่ลูกไป หลังโควิดไป วิดไป
อ้าวเพื่อนผมตายไม่ สวย โอ้ ผมเล่นยากแล้วสิ
หลังอาหนูนะ
แต่ยิแต่ cooldown มันสิบก็โอเค
โทรโบเมนะโทรโบเมอื่น
รอมีคนมา
ไปหลังที่
ตายตาย เอาเราแก้แค้นให้เพื่อน
แป๊ บเดียวแล้วไป
ผมแกล้งถามว่าอยู่ศพอยู่ตรงไหนครับ
โอ้ย
เฮ้ย ผมฆ่าอีกแค่คนเดียวก็ชนะเลย
ดึงไว้ โอ้โหใช่ไปด้วย จากกระเจียเลยเนี่ยพาไปละกิน ยืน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 เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปรถ
skip เหมือนเดิมครับ เพราะฆ่าคนเดียวก็ชนะเลย
นี่นี่นี่เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นรถไอ้ยืนยืนยืน
ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะไม่มีคลิปจะลง
ฮ่า เฮ้ย
ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกครับ
มาเดี๋ยวขึ้นยืน
มา ผมรอ cooldown แล้วก็ฆ่าเลยนะครับ เพราะว่าผมทำตัวเนียนครับ เขาก็เลยไม่สงสัยผม แต่เมื่อกี้ถ้าผมไม่โดดท่อนะ ยังไงผมก็โดนจับได้ มา มา ไอ้ไฮ ผมจะฆ่าคนนี้ จี้จี้ ผมเป็น impostor เนียนนะครับ แต่ถ้าผมโดนจับได้ผมก็โกหกไว้ก่อน บอกให้เขากดเริ่มก่อน อ่ะ ถ้า impostor สามตานี้ โอ้โห ดีมาก โอ้รอบนี้เราไม่ได้เป็น
บัวของเล่นให้บัวของเล่นบัวของเล่นนี่นี่ของเล่น
โอ้โห quest เยอะมาก แต่ผมว่าถ้าเอา impostor บท impostor ออกมันจะง่ายกว่านะครับ อุ้ยตายไหม อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อทำไมไฟไม่ดับ นั่นไงว่าแล้ว
ให้โบกอดหน่อยสิโบชอบไอดีใส่ชุดนอนนี้มากเลย
โอ้โห double kill
โบจ๋าชอบ
เอาเถอะ
ขอกอดหน่อยนะ
มาอีกตาหนึ่งแล้วผมก็จะปิดคลิปนะครับ แต่งตัวแบบใหม่ดีกว่าทุกคน สีดำ เมื่อก่อนชอบแต่งแบบนี้
จับยักษ์เขียวเฮ้ยจับพิงค์แพนเตอร์ได้แล้ว
หาห้องไม่เจอ
หอมหน่อย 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 หอมหน่อย
ผมรอแป๊บนึงนะครับ เอา เอา เออมันเนี่ยมาแล้ว เอา เอาหาห้องไม่เจอ รอแป๊บนึงนะครับ เอา อีกแล้ว
Ingdin โบอยู่นี่
คนเยอะมาก โอเค สีดำ โอเค วิ่งแบบนี้ โอเค คิวคูลดาว โอเค เอา เอาหมดแล้ว Imposter Imposter เอาขึ้น คิวเมย์ แต่มันก็ไม่ โอ้โห quest เยอะมาก ทำผมจะทำ quest หนึ่งแล้วก็ไปเป็นคน
เล็บก่อน
คนไอ ดูกล้องนะครับ อ๋อ มีคนดูกล้องอยู่ แต่ผมก็จะดู เพื่อที่จะสมมุติมีคนหนึ่งโกหกอีกคนหนึ่งผมก็จะได้ช่วยเขาโกหก เอ้ยไม่ใช่
Ingdin จะตัดเหรอ
เขาพูดความจริง อุ้ย โอ้โห สีขาว
ตัดเล็บก่อน นี่เสร็จแล้วไหนไหนไหนไปเก็บลูกบอลก่อนไปเก็บลูกปิงปองก่อนนู่นนู่น
เดี๋ยวผมบอกกันว่าผมอยู่ในกล่อง
เก็บปิงปองใส่ขวดใส่ขวดอยู่ไห
เอ้า
น
เอ้า สวัสดีครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไหนจิ้งจกลูกไหนจิ้งจก